หารถมานั่นล่ะ
ประมาณเท่าไหร่
บ่มีเงินเฮาก็หากู้หายืม
อืม
ที่ว่าเราไปกู้เงินเข้ามา
การเดินทางค่าใช้จ่ายเสียเวลาเงี้ย
ดีที่อ่ามีรถที่ถอยเองได้แต่ว่ามาที่เนี่ย ไม่มีรถส่วนกลางมาเลยนะไม่มีรถทีรถอะไรวิ่งผ่านนอกเลยนะอย่างนี้ ใช่ไหม
โครงการนี้เป็นโครงการที่สำนักงานศาลยุติธรรมได้ ได้คิดขึ้นมาเพื่อ ร่วมกันผลักดันนโยบายในการรับใช้ประชาชน เพราะว่าผมมองว่าประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้มัน มีความชัดเจนตรงที่ว่าเราได้ดำเนินการเชิญบุคคลภายนอกคือประชาชนเคยใช้บริการศาลยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นคู่ความในคดีไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาติดต่อศาลแสดงความคิดเห็นมองว่าประชาชนนั้นเป็นศูนย์กลางแล้วก็รับฟังสิ่งที่ประชาชนต้องการศาลยุติธรรมจะได้นำมาปรับปรุงนำมาแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีการทำงานของศาลยุติธรรมให้ทันสมัย
จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาจากแนวคิดเรื่องนี้ฮะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะเวลาที่ศาลเราจะออกแบบกระบวนการการให้บริการต่างๆใหม่ๆเนี่ยเรามักจะนำเพราะบุคลากรภายในศาลแต่ว่าการคิดในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเราคิดกระบวนการให้บริการประชาชนโดยเราคิดกันเองโดยบุคลากรภายในทำให้กระบวนการเหล่านี้ออกมาไม่ได้ตอบโจทย์หรือว่าไม่ได้ออกมาจากมุมมองของผู้ใช้บริการศาลอย่างแท้จริงมันเกิดสภาวะที่เรียกว่าคนคิดไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้คิดพยายามจะแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับพยายามจะเอาออกแบบกระบวนการทุกอย่างเนี่ยจากมุมมองของผู้ใช้บริการศาลจริงๆ
ปกติกระบวนการ Design Thinking ก็คือกระบวนการที่เอาคนเป็นศูนย์กลาง มีอีกชื่อหนึ่งว่า Human Center Design เนอะก็คือการที่เราจะออกแบบอะไร เราต้องเริ่มต้นจากคนก่อน ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่มารับบริการหรือว่าเป็นผู้ให้บริการนะคะ ในกระบวนการที่ผู้เข้าร่วมได้ทำในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมา ก็คือการไปเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจก่อน อันดับหนึ่งว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วโจทย์ที่เราต้องการจะแก้ในเรื่องของ access เนี่ยมันมีปมตรงไหน มันมีความลำบากตรงไหน ทั้งในมุมของผู้ให้แล้วก็ผู้รับบริการนะคะ เข้าใจแล้วก็ต้องมาตั้งโจทย์ แล้วก็เริ่มคิดเนาะว่า เอ้ย เราจะสามารถคิดทางออกใหม่ๆ หาวิธีการใหม่ๆ ในการที่จะตอบโจทย์เขาได้ไหม แล้วสุดท้ายในช่วงเวลาที่ได้โจทย์ได้โจทย์ชัดไอเดียชัดแล้วเนี่ยทีมผู้เข้าร่วมก็เริ่มออกแบบว่าจริงๆแล้วไอเดียมันจะเป็นยังไงได้บ้าง แล้วก็เอาไป test กับกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ
หลาย ๆ ครั้งที่เราคุยกับ user อะค่ะ เราพบว่าหลายคนเนี่ยถึงแม้ว่าศาลจะมีระบบก็ไม่สามารถเข้าถึงระบบออนไลน์ได้ หรือว่าเราทำศาลเคลื่อนที่ดี เราเอารถขนอุปกรณ์ไปหาเขาเลย หรือเราทำ kiosk ขึ้นมาตั้งให้เขาอะนัดหมายมาแล้วเราเอาอุปกรณ์เข้าไปเพื่อช่วยลดภาระของเขาในตอน
จริงๆ โจทย์อะค่ะคิดว่าน่าจะเป็น pain ที่ทุกคนรู้สึกเหมือนกันในมุมของการมาใช้บริการศาลเนาะว่านานๆจะมีความรู้สึกว่ายาวนานไม่ได้รู้ว่าจะต้องเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ขั้นตอนอะไรเลย สามารถทำได้จากบ้านหรือว่ามีระยะเวลาที่สั้นขึ้น ได้รับการบริการจากเจ้าหน้าที่ศาลที่รวดเร็วขึ้นด้วย solution หลักๆ ที่เราพยายามจะทำนะคะ ก็คือจะทำให้การให้บริการของศาลเนี่ยเป็น digitize แล้วก็ digitalize มากที่สุดค่ะ ก็เพื่อให้ทุกอย่างเป็นเอกสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด
การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยหายากมันกระจัดกระจายอยู่ เพราะงั้นการที่เราออกแบบเว็บไซต์ศาลใหม่ให้เป็นศูนย์กลางให้คนใช้สามารถไปหาคำตอบข้อมูลได้อย่างง่ายขึ้นเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยอย่างมากเลย
การที่เราจะทำให้ศาลประชาสัมพันธ์ข้อมูลเพื่อให้ให้ให้เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นได้อย่างไรเนี่ยเราเกิดภาพขึ้นมาว่าศาลจะต้องเป็นหน่วยงานกลางที่ผลิตสื่อไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ คิว อาร์ Code หรือสโลแกนที่จะบอกไปยังประชาชนทั่วไปให้ติดหู อารมณ์ประมาณว่ามีปัญหาปรึกษาศาลพร้อมเบอร์โทรของแต่ละเขตอำนาจเบื้องต้นก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ย นึกได้จำได้ว่าถ้าเขามีปัญหาขึ้นมาเขาจะติดต่อศาลได้อย่างไร
คดีเกี่ยวกับการจัดการมรดก ซึ่งเป็นคดีที่ประชาชนเนี่ยต้องการดำเนินการหลายวิธีแต่เขาเนี่ยไม่มีความรู้เพราะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย
ครับเราเลยโฟกัสลงมาอยู่คนที่ต้องรู้ก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับคนตายฉะนั้นคนตายนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่ามันจะมีอาจจะเกี่ยวข้องกับวัดโรงพยาบาลอำเภอสำนักงานเขตต่างๆนะครับเราก็เลยว่าจะโฟกัสไปว่าสื่อที่เราจะเอาไปประชาสัมพันธ์เนี่ยจะอยู่ที่จุดเหล่านั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อซัมบี้ค่ะ จากทีมสีชมพูค่ะ ประเด็นที่เราเลือกทำก็คือ small change big impact ค่ะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพื่อสร้าง impact ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เกิดจากการที่เราได้มีโอกาสเข้าไปทำความเข้าใจกับกลุ่มคนที่เปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นคนที่พิการทางสายตา หรือว่าพิการทางร่างกายรวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุ หรือกลุ่มชาวเขาค่ะ ที่เขาไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้ค่ะ เราก็เลยเกิดมุมมองที่ว่าจะดีกว่าไหมกลุ่มเหล่านี้ ก็คือถ้าเขาสามารถมีเว็บไซต์ มีเสียงสำหรับคนที่มองไม่เห็นหรืออ่านหนังสือไม่ออก มีการปรับตัวอักษรได้สำหรับคนที่มองไม่ชัด และสุดท้ายมีตัวปรับสีได้สำหรับคนที่ต้องการสีบางสีค่ะ สุดท้ายเรามองว่าถ้าสมมติว่าโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นได้ มันจะสามารถสร้างความเท่าเทียม การเข้าถึงทางด้านดิจิทัลของทุกคนได้ค่ะ
ซึ่งในข้อเสนอของผู้เข้าร่วมโครงการ Justice by Design ดังกล่าว ก็มีหลายข้อเสนอนะครับที่เป็นข้อเสนอที่ดี เช่น การพัฒนากระบวนการให้บริการแก่ประชาชนหรือคู่ความ ที่มีความเปราะบาง หรือการพัฒนาระบบดิจิตอล ที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ เมื่อมีการนำไปพัฒนาใช้แล้ว ก็จะทำให้บรรลุผล ตามนโยบายท่านประธานศาลฎีกาดังกล่าวข้างต้น
The world in which we live is confronted with an increasing number of complex challenges of very different nature. And this affects Thailand, but it also affects all the countries around the world, their societies, and the citizens that live in those countries. This context of risks, of threats, highlight the need for justice to be at the center of our attention and to make sure that it can uphold the rights of the citizens, protect them, but also strengthen the social cohesion that is threatened by those risks. We are therefore very grateful as U N D P to collaborate and partner with the Court of Justice in this series of workshops where we will attempt at identifying creative and innovative solutions to make sure that the justice sector is accessible to all, irrespective of where they live and who they are in our society, including accessible to the most marginalized groups of the Thai society, and that the justice is, uh, geared and equipped with new ways of making sure that people are at the center of, uh, the justice system. Business as usual, conservative approaches to justice uh, cannot today provide the solutions that we need. And we need to call in on new ways of thinking, on innovative approaches, on new ways of collaborating to co-design the solutions for a justice of the future that is more people-centered. We're grateful to the Court of Justice and all its staff and its leadership for this partnership, and we count on all of you to provide those solutions and strengthen the justice system in Thailand. Thank you.